สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะ ประจำวันที่ 21 ธันวาคม 65 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 52 53 56 58 59 80 81 82 83 85 86 89 3ตัวก็ 985 6 968 981 951 359 นะคะ จับคู่ก็ 58 85 56 65 59 95 68 86 89 98 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ใครจะเล่น VIP ก็จับคู่ซื้อเอาเด้อ ต่อไปบ่าย 0 กับ 3 1 กับ 4 00 01 03 04 07 08 30 31 32 34 35 38 103 713 033 แล้วก็ 1014 จับคู่ก็ 03 30 04 40 13 31 4114 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะทั้งสองแนวทางเนาะ ใครจะเล่น VIP ก็จับคู่ซื้อเอาเด้อ อันนี้เราให้ธรรมดาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ